ครับสวัสดีครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้เป็น Vespa Sprint นะครับเครื่อง 125 นะครับก็ตัวนี้เป็นเครื่อง iGet ระบบเบรกเป็น ABS นะฮะคันนี้รถปี 2020 จดใช้งานปี 2021 นะครับแต่งแบบ clean ๆนะฮะโคมไฟท้ายแบบใสนะฮะไฟบังโคลนเป็นแบบทับทิมใสนะครับสภาพสวยนะฮะมีร่องรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนิดหน่อยครับรถเครื่องดีศูนย์ตรงขับขี่ใช้งานปกตินะครับยางหน้าหลังเดิมนะครับตรงรุ่นตรงปีคันนี้มี book service คู่มือให้นะครับเช็คระยะตามรอบนะครับมีกุญแจชิปครบ2ดอกนะครับมีช่องชาร์จโทรศัพท์อยู่ในเกะช่องเก็บของนะครับตัวนี้เป็นโฉมปัจจุบันนะครับมีตัวอุดกระจกนะครับเป็นงาน CNC นะครับเลขไมล์แท้นะครับ 8,465 กิโลเช็คระยะรอบ 5,000 กิโลไปเรียบร้อยนะฮะก็มี book service คู่มือครบนะครับไฟท้ายสวยนะครับระบบไฟติดครบนะครับภาษีเพิ่งขาด 65 นะครับต่อโอนได้ปกติใครสนใจก็สามารถเข้ามาลองขับได้นะครับถ้าใครไม่มีเวลาก็มีบริการจัดส่งให้นะครับขอบคุณครับ